เพลงนั่งรถอย่างไรเพลงนั่งรถอย่างไร
ช่วงนี้เล่นแพ็กเดียว
เป็นแบบเดียวสิว
งั้นน่าปล่อยแล้วนะไปแล้วเนาะ
น้ำแข็งก็เป็นหูหัว
พ่อมาได้อ่ะพ่อจะมาลอยอ่ะ
เดี๋ยวก้า
เอาตัวลงหลุมก่อนน่ะ
ผมรออ่ะ
รอก่อน
ปล่อยไปแล้วเด้อ มาได้
เดี๋ยว
มันจะปล่อยแล้วเนี่ย
ทิพย์จะไปสลีด
จะมันไปแล้วเนี่ย
เอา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 
โอ้ไอ้รถตู้เนี่ย
รถมันแหงล้ำอ่ะ
ไปแล้วนะ
พี่ได้มาพี่ได้มาเข่งกันแม่
พี่ดาทำไมไม่เคร่งนะคะ
ของเกียยังมาขึ้นละ
มาเห็นขึ้นเลยของพี่อ่ะ
ทำไมของซอฟมาขึ้นอ่ะ
มันรั่วเหรอเจ๊
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยมันจะไปแล้วอ่ะ
พี่
ถ่าย
หอนมือ
ดาไม่เข่ง
วิดีโอ
แล้วเนี่ย
นะพี่ดาไม่เข่ง
ไปเนาะไม่ใช่
เอายังครับเอายัง
ละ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 
ขัดนานแล้วเนอะนี่
ทำไมของซอฟมันไม่เข่งอ่ะ
เอาน้อยมันไม่หมดมา
ก็คนมามีไฟจูดเฮือ
พี่ดากับเนอะ
ก็อูจูดอะอูยังไม่กึ่งกึ่งกลางๆเนี่ยเออแต่คนกึ่งกึ่งกลางๆเหรอ
ไปส่งงานนะลูก
ไปแล้วนะ
เดี๋ยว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 ไปกันกันนี่ไง
ยัง แล้วก็เน่โลคำกันท่านหน้ามันได้เจอกันแถมนะทุกคืน
จะไปได้ไง บอกเบาๆอ่ะมาเยอะอ่ะ
เดี๋ยวจะฝากซองพ่อตาไปนะ
ไอ้ลูกไอ้ลูกเซลฟี่กันเซลฟี่กัน
นี่ก็ถ่ายวิดีโอ
เอา
รอก่อนเอาจุดในบ้านปะ
กว่าจะลอย
เดี๋ยวนี้ข้อนี้
เจ๊
จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ
เออมือจะไหม้แล้วเนี่ย มือจะซุกแล้วเนี่ย ดีกินแล้วเนี่ย.